สวัสดีครับ นี่คือช่องรายการโอ๋พาเที่ยวนะครับ วันนี้คลิปนี้จะพามาที่เขาค้อนะครับ มาดูวิธีการกางเต็นท์หลังคาของเรานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันครับผม เอา ต่อเลยครับ นะครับ ได้องศา นี่ขยับรถไหม ได้เด้อ คนขอหาเนาะนี่นี่ เงึด เนาะ ไม่ได้ห้องยัง
เสียง
ฮะ
เสียงเสียง
ใครเป็นอะไรเหรอ
เปิดเปิดเรียกคนถึงด้านหลังจัง
โอ้ โอ้อันนี้รุดใช่ปะ โอ้ตัวนี้หลุดหายไปไหน เอา เข้าไป เสียงหมาตัวนี้ เสียงหมาเลยเหรอ
หนาวหนาว
หนาว หนาวดิ หนาวจัง เจ้าขึ้นมาจากที่นอนแล้วไปเตรียมของข้างล่าง โอ้ได้แล้ว ผมจับเห็นเลยว่าเห็นบ่นี่ ลาวมาลาว นี่เขาเขาเขาเรียกว่าลาวนะครับ <laughs> จัด เราจะเรียกว่าเราเรียก ที่ระบายอากาศนะคะ ช่องอ่ะ มันมันมันจะมีช่องระบายอากาศอยู่ สุดยอดครับสุดยอด มาครับผมจะให้ดูโดยรอบนะครับ บรรยากาศเขาค้อ สวยงามมากครับ อากาศดีครับ อากาศเริ่มเย็นแล้วครับ ที่ได้ยินเสียงนั่นคือเสียงของหมาป่านะครับ คือเสียงของหมาป่า รายการของเราก็เหมือนเดิมครับเน้น ทำเองได้ทำครับ ทำเองไม่ได้ค่อยซื้อครับ การกางเต็นท์บนเขาค้อของเราครับ อากาศเย็นมาก จุดที่เรากางเต็นท์คือ หลังวัดผาซ่อนแก้วนะครับ บรรยากาศดีมากครับ คือวัดผาซ่อนแก้วนะครับ ม่อนผาแก้วนะครับ บอกก่อนนะครับต้องติดต่อมาก่อนล่วงหน้านะครับ ถึงจะได้ราคา กางเต็นท์คนละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ถ้าไม่ติดต่อมาก่อน มาเจอกันหน้าลาน ก็จะจ่ายหัวละสองร้อยห้าสิบนะครับ บอกก่อนนะครับ ม่อนผาแก้วครับ บรรยากาศดีมากครับ นี่น้องแดงของเราครับ ท่ามกลางธรรมชาติ ได้รับโอโซน ชาร์จแบตเต็ม ทำงานด้วยความสบายใจครับ นอนหนึ่งคืนอายุยืนสิบปีครับ จะให้ดูบรรยากาศนะครับ ว่าธรรมชาติสวยแค่ไหน ตอนนี้ลมพัดเย็นมากครับ ไม่รู้จะอาบน้ำได้หรือเปล่านะครับ <laughs> แต่ยังไงก็ต้องอาบครับ วันนี้ไปลุยมาหลายที่ จนน้องแดงเนี่ยมอมไปหมดแล้วครับ บรรยากาศสวยมาก บรรยายไม่ถูกเลยครับ เมื่อกลางวันไปลุยนั่นมานะครับ โอ้พาเที่ยวไปเรื่อยนะครับ ฝุ่นขึ้นเต็มเลยครับ สวัสดีครับ นี่คือช่องโอพาเที่ยวนะครับ วันนี้พามาพักที่ เขาค้อหลังวัด ผาซ่อนแก้วนะครับ และให้ดูวิธีการกางเต็นท์ของเรานะครับ ยังไงก็ขอ เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ ด้วยการกด ติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ